ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมครับอันนั้นนะครับวันนี้ผมจะเล่นเกมแบบที่ชื่อว่า dinosaur Battle Royale Tycoon นะครับท่านผู้ชม Battle Tycoon สิไม่มี Royale โอ้โหเสียงมาเปิดมาเสียงไดโนเสาร์มาเลยครับท่านผู้ชม นี่คืออ้าว แบบนี้ผมเข้ามากำลังหาแบบจะทำคลิปจะเจอแบบนี้รู้สึกว่า ไดโนเสาร์นี่ พวกคนเล่นแค่สี่คนเหรอเนี่ย มาสับตาดูดาวเคราะห์น้อยพวกเขาจะมีสมบัติมากโอเคไปเลยไปเลยไปไปไปเถอะ แล้วไหน นี่ได้คุณได้ทำงานฝึกงานเสร็จเรียบร้อยอ้าว กดข้ามเยอะเลยไม่ดูเลย ซื้อก่อนเลยผู้ชมเฮ้ยเสียงมีเสียงเพลงขึ้น โอเค นี่50 บาท นี่คืออะไรอ๋อได้ตังค์จากไดโนเสาร์ตรงนี้ ดาวเคราะห์น้อยนี่คืออะไรเอ่ยนี่คืออะไรผนังซื้ออะไรก่อนละกัน งานไทคุณเราต้องมีประตูก่อนผู้ชมงั้นเดี๋ยวโดนคนบุกอันนี้ใช้ game pass เนาะ นะไม่มี game pass ผู้ชม อะไรอ่ะนี่คืออะไร อ๋อ กดเลยนี่กดวิ่งแล้วใช่ไหมวิ่งแล้ว ทำไมตังค์เยอะจังเลยอ่ะ ผมว่าตังค์ผมได้เยอะมากเลยนะ โอเคเริ่มไม่เยอะเริ่มน้อยแล้ว โอเค พวกของมันแพงมากเลยอุกกาบาตนี่คืออะไรเอ่ยเฮ้ยเรารู้สึกว่าได้ตังค์เยอะขึ้น นี่คือ game pass ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่ game pass อัพรัวๆเลยครับผู้ชมแล้วผมขอไปดูตรงนั้นก่อนนะครับผู้ชมว่า ไอ้ตรงอุกกาบาตนี่คืออะไรผมอยากรู้เหมือนกันแต่ผมมีปืนอยู่ก็ อ๋อ เพราะอย่างนี้ต้องงานต้องอย่างนี้สิ ก็ยิงยังไงอ่ะ ผมว่าเกมนี้ยิงยากจะยากอ๋อ คุณได้รับอ๋ออุกกาบาตสามารถนี้ได้ อ๋อเป็นไอ้นี่ได้เหมือน มันตีกันมันตีกัน นี่ไง มันสามารถในสับนี่เสาของใครเนี่ยของเพื่อนในเซิร์ฟเวอร์เปล่าเนี่ย ไดโนเสาร์ผมมีอะไรไหมอ๋อมี อะไรอะตรวจสอบ YouTube หรือคำอธิบายของ เราสอบรหัส เห็นเขาว่า YouTube นี่งงเลย อ๋อรีเบอร์ได้ด้วย แต่ต้องทำให้ครบ100ผมทำแค่10%เอง นี่ผมก็ อ๋อ มันมีนี่อยู่เงินคูณ2ก็ว่ายังไม่ได้เงินเยอะ ตัวคูณปัจจุบันเกมแปลว่าแบบนี้ game pass คูณ2ฟรีสิ ใช่ ฟรีจริงด้วย แปลว่า <coughs> อัมแบร์นี่อ๋อก็เหมือน มันก็มีคูณ2มาอยู่นี่ แต่น่าจะเสริมมั้งน่าจะกลายเป็นคูณ4ก็ได้ ว่าแบบนี้ถือว่าใจดีเนี่ย แจกคูณ2ฟรี อะไร อ๋อผมมีกาบของตัวเองด้วย โอ้โห ลูกพี่ผมนี่ลูกพี่ผม อัพเลเวล คุณแน่ใจได้ว่าต้องอัพประตูนี้ อัพไปก่อนก็ได้ไป ตังค์มันเหลือ เฮ้ย ต้องได้แสน โอ้โห 200,000นี่มันเกมดี เกมนี้เขาทำมาดีเนี่ย โอ้ยตรงนี้เขาทำไมเขาไม่ทำให้แบบมันขึ้นเลยอะผมเคยเดินผ่านนั้นบ่อยมากเลย เขาไปไหนอะ อ๋อ ไปนี่ ไปนี่ นี่ขนาดวิ่งแล้วเนี่ย นี่ได้รั้วนี่น่าจะสร้างเอาไม่ใช่ช่วยสร้างไดโนเสาร์แล้ว อ๋อ นี่ไงกรงไดโนเสาร์แน่ๆเลยนี่ ใช่เลยใช่ ผมว่าใช่ นี่ไง ผมเริ่มสร้างไดโนเสาร์แล้ว ผมว่าจะเป็นเสากินพืชแน่ๆเลย ว่าแล้วไดโนเสาร์กินพืช เฮ้ย อ้าวบ้านผมอยู่ไหนเนี่ย เอาอยู่นี่อยู่นี่ อ๋อวิ่งได้โอเค งั้นผมเอาเสาไว้ข้างนอกบ้านดีกว่า เพราะผมต้องทำอะไรเยอะ คือเราเลี้ยงไทรเซราทอปนะแต่เราเลี้ยงไดโนเสาร์ เอ้ยเราเลี้ยงไดโนเสาร์สามเขานะแต่เราได้ไดโนเสาร์ที่มันหัวล้านหน่อย เฮ้ยเสาหัวล้านมา ผมรู้จักชื่อไดโนเสาร์ดีไปเลยนะครับผู้ชมผมรู้จักแค่บางตัว ไอตัวที่ผมเลี้ยงน่าจะ ผมจำชื่อไม่ได้แต่หัวมันล้านล้าน อะไรเนี่ยผลกระทบของเราอ๋อกระบะน้อย ว่าอยู่มันสั่น กระบะนี่เองไม่สั่น โห ผมก็ไหลยาวเลยเนี่ยเฮ้ยแต่ผมก็ดีนะมีไดโนเสาร์จะได้เข้าไปนี่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะไป ได้ควบคุมศูนย์กลางแล้วศูนย์กลางตรงไหน ตรงอ๋อได้รางวัลแน่ๆเลย ว่าต้องมีการแบบเอาไดโนเสาร์นี่แน่ๆเลยเนี่ยแบบ นี่คืออะไรเอ่ยอ๋อคือภารกิจที่เราทำต่อไปใช่ไหม โอ้ยเอาล่วงเจ็บด้วย นี่สอบตัวใหม่แน่เลยนี่ ใช่ เงินเก่าผมยังใช้ไม่หมดเลย นี่ไงไทโซท็อปมาแล้วไทโซท็อปอะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ละ น่าใช่ไทโซท็อปนะ ต่อไปก็น่าจะได้ไดโนเสาร์กินเนื้อกินเนื้อมาตัวหนึ่งละผมว่าตัวนี้น่าจะทีเล็ก แม่ค้าโน่ก็ได้ โอเค โอเคเยี่ยม ไม่ได้ตังค์ด้วยตัวเอง โอ้ นี่คือโอ้นี่ใช่เลยไดโนเสาร์กินเนื้อแน่ๆกลัวอย่างนี้ จากประสบการณ์คนที่เล่นเกม ไดโนปาร์ค ไปไหนอ๋อตังค์ไม่พอเหรอตังค์หมดแล้ววันนี้ แล้วผมเคลียร์สัตว์ตัวนี้ก่อน เราต้องลงด้วยนะขี่ซื้อขี่ไม่ได้นะเดี๋ยวมันโกงเกิน โอเคเนาะ อันนี้คือวิ่ง อาหารเอามาหามาให้ อุ้ยตัวอะไรอะไม่อ้วนจังอะ โอ้โหไดโนเสาร์กินเนื้อน่ะ ไม่ใช่ผมคิดผิดมันเป็นไดโนเสาร์กินพืช เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ขอไม่เกินขอไม่แพงโอเคผมเงินไม่พอไป เดี๋ยวไปเอาเงินเพิ่มดีกว่าครับผู้ชม ทีมของคุณเอาชนะโอ้ยผมอยู่ทีมเขียว สบายอะไรอย่างงี้ เคลียร์สับผมไปดีกว่า ผมรู้นะว่าไอ้เสาร์ที่ผมปลดล็อกมาโอ้ยมันเอาหัวโขกอย่างนี้ด้วยนี่หรือเปล่า ไม่เหมือนอ๋อโขกอย่างนี้แล้ว เราวิ่งเหมือนในหนังเลย อ๋อต้องลงต้องผมลืมต้องนี่ โอเคต้องไปฝั่งแล้วต้องไปอุ้ยบ้านผมใหญ่ขึ้นแล้วนะนี่ไงจากตอนแรกเป็นศูนย์เล็กๆตรงนี้ ศูนย์ใหญ่ ให้ผมคุมอยู่ ประตูผมอัปเกรดเอ้ยนี่อยากได้ raptor เอ้ยตังแค่อ๋อตังมันเหมือนจะน้อยแต่เราลืมไปเพราะมีคูณ2ผู้ชม อันนี้ตังเริ่มหายากแล้วผู้ชม เริ่มหายากแล้ว นี้ว่าแล้วทำไมเขาถึงมี game pass คูณ2ให้ เอ๊ะ เกมพาสวิ่งเร็วให้ ตัวละครเราวิ่งช้าเกิน ซื้อได้ไหม ต้องมี อ๋อ ต้องมี DNA ด้วย ก็ว่าอยู่ทำไมผมซื้อไม่ได้ ต้องมี DNA โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวผมไปอัพนี่ก็ได้ พวกของในบ้านกันเอาก็ได้ อาจจะยังไม่ปลดล็อกไดโนเสาร์ตอนนี้ ผมไม่รู้กันว่า DNA หาจากไหน อาจจะไปแบบการล่าอันนี้ก็ได้ การยึดพวกนี้ก็ได้ครับโยม ผมเอาข้างบนเลยดีกว่ามา ลำเลียง นี่ไง น่าจะใช่นะ เครื่อง อ๋อ ไม่ใช่ มันเครื่องเจาะนี่ ก็ว่าวันนี้ผมได้เงินน้อย ผมยังไม่ผลิตเครื่องดรอปเงินเลย เหลืออะไรผมนะ ข้างล่างใช่ปะ อ๋อ ข้างล่าง โอเค เดี๋ยวค่อยเอาตังค์ก่อน โอ้ย จะได้เลี้ยงไดโนเสาร์แล้วผู้ชม นี่ว่าไดโนเสาร์ไม่ดุแน่ๆเลย แน่ๆเลยเนี่ย อ๋อ แรปเตอร์ ไม่ใช่แรปเตอร์สิ ใช่ตัวที่พ่นพิษหรือเปล่า นี่ไงตัวที่พ่นพิษจริงด้วย มันวิ่งไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้ ตัวผมหนักไปเปล่า โอ้ย สั่น สั่น นี่มันโค้ดนะ ผมคิดว่ามันที่เรียกไงเขา ตอนแรกก็กดมารอบนึงแล้ว แต่ลืม ทีนี้จะเพิ่มเงินนะ ผมได้เท่าไหร่ละ โอ้ จากฟันเกม อ๋อ ได้รับ อ๋อ ได้ 30 ตัว อ้าว พอ 40,000 เลยเหรอ ตังค์ไม่พอ อุ้ย 70,000 700,000 ละ เอ้ย 100,000 ที่ผู้ชม 170,000 เราทำไปเท่าไหร่ละ ดูซิ เอ้ย ไม่ใช่ ผิดอันสิ ทางดูนี้ปะ 20% ละ โอ้โห ผมว่าก็เล่นมาสักพักหนึ่งนะ ทำได้แค่นี่เหรอเนี่ย ผมอาจจะติดเลยหน่อยมั้ง ก็เลยให้เงินช้าหน่อย ป้อมปืน บันได ป้อมปืน อ้าว โอ้ ทำไมแหลกจังเลย เน็ตไม่น่าดี โอ้ยอะไรอะไรยังไม่อัพยังไม่อัพ โห แล้วคือชี้อย่างนี้ใครจะไปรู้เนี่ยว่าอยู่ไหน แล้วคือเป็นไดไปเอาท่านผู้ชม ให้ดูเขาชี้อุ้ยโอ้โห นี่บ้านหรืออะไรเนี่ย นี่ผมว่าใช้โอ้ไปได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยผมได้เสาขี่ตัวแรกของผมแล้ว เย้เสาปีนได้ เย้ <laughs> ดีใจจังเลย โอ้ยตัวนี้กินเนื้อหรือเปล่าน่าจะกินเนื้อนะ ลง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  เออลงเออ จึ๊บ พอไหมพอ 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 เฮ้ยนี่ แอปเตอร์เออลืมชื่อเลยฮะ ยูฮู เอาลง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  โอ้ถือเป็นแบบที่สนุกนะเนี่ยท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ อาจจะขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับก็ถือว่ามาไกลอยู่นะท่านผู้ชมผมได้ถามวันนี้แล้วก็ได้สอบปลดล็อกภารกิจในเสา10ตัวท่านผู้ชมดูได้ผมสิ เสายังอาจจะไม่ปลดล็อกที่เล็กนะท่านผู้ชมอาจจะได้แบบ พอถึงสไปโนซอรัสพวกนี้เอ้ยไม่ใช่สไปโนสิพวกแรปเตอร์พวก ในเสาปีนได้ก็พวกนี้ก็ถือว่าดีนะท่านผู้ชมอันนี้จะผม จะลองนี่ดูว่า ผมหวังว่าตัวนี้จะเป็นทีเล็กนะ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ยังไงอย่างไรก็ได้เสากินเนื้อตัวใหญ่ ผมหวังว่าจะได้เสากินเนื้อตัวใหญ่นี่ได้ละ เฮ้ยถือว่าเท่ผู้ชมถือว่าเท่ ทำมาสวยอยู่นะ โอเคนะผู้ชมก็ขอจบเพียงเท่านี้กันนะถือว่าได้ผมก็ได้ในเสาตัวใหญ่ของผมมาแล้วก็ถือว่าเป็นแบบที่ถือว่าสนุกคุณผู้ชมแถมไม่มี game pass ค่อย game pass ฟรีนะคือ game pass คูณ2เงินกับ game pass คูณ2 DNA ไอ้คูณ1 DNA นะผู้ชม ถ้าใครไปเพิ่มก็เติมนี่ได้เลยนี่ โอเคนะผู้ชมก็ขอจบเพียงเท่านี้กันครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันใหม่ครับนี่ในสาวผมเท่มาก